Hello, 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 how are you? I'm fine, I'm fine. I hope that you are too. สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะเด็กๆ เจอกันวันนี้ก็เป็นวันพุธแล้ว และสัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์ เด็กๆก็ยังเรียนรู้ในหน่วยฝนจ๋า ช่วงนี้เด็กๆจะสังเกตเห็นว่ามีฝนตกเกือบทุกวันเลยนะคะ ดังนั้นคุณครูก็อยากจะให้เด็กๆดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ และวันนี้เด็กๆก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเกิดรุ้งกินน้ำ แต่ก่อนอื่นเราก็ต้องไปพบกับกิจกรรมกิจกรรมแรกก่อน นั่นก็คือกิจกรรมเช้าวันใหม่สดใสแข็งแรงนั่นเอง วันนี้คุณครูมีเพลงมาให้เด็กๆได้ทำท่าทางประกอบเพลงตามจินตนาการของเด็กๆด้วยนะคะ คุณครูคิดว่าเด็กๆต้องเคยร้องเพลงนี้แน่ๆเลย เพลงนี้ชื่อว่าเพลงลมเพลมพัดค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเราไปร้องเพลงและก็ทำท่าทางประกอบเพลงตามจินตนาการพร้อมๆกันเลยนะคะ พร้อมแล้วไปสนุกกันเลยค่ะ
เพลง ลมเพลมพัด ลมเพลมพัดโบกสะบัดพัดมาไวๆลมเพลมพัดอะไร ลมเพลมพัดอะไรฉันจะบอกให้ พัดเป็นวงกลม ลมเพลมพัดโบกสะบัดพัดมาไวๆลมเพลมพัดอะไร ลมเพลมพัดอะไรฉันจะบอกให้ พัดเป็นดอกบัวตูม
พบกับกิจกรรมกลุ่มใหญ่นะคะ กิจกรรมกลุ่มใหญ่ของเราวันนี้ เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเกิดรุ้งกินน้ำ แต่ก่อนอื่นคุณครูมีเพลงมาให้เด็กๆได้ทำท่าทางประกอบเพลงไปด้วยนะคะ ชื่อเพลงว่ารุ้งกินน้ำ เด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเราไปร้องเพลงและก็ทำท่าทางประกอบเพลงไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
เพลง รุ้งกินน้ำ
แม่ดูรุ้งกินน้ำแม่ดูรุ้งกินน้ำมีเจ็ดสี มีเจ็ดสีบักก็สีเมื่อหลังฝนตกบักก็สีเมื่อหลังฝนตก ม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดง ม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงแม่ดูรุ้งกินน้ำแม่ดูรุ้งกินน้ำมีเจ็ดส มีเจ็ดสีฟ้าเคลื่อนที่เมื่อหลังฝนตกมาเคลื่อนที่เมื่อหลังฝนตก ม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดง
หลังจากที่เด็กๆได้เคลื่อนไหวร่างกายประกอบเพลงรุ้งกินน้ำไปแล้วนะคะ เราก็จะมาเข้าสู่เนื้อหากันนะคะว่ารุ้งกินน้ำเกิดขึ้นได้อย่างไร เด็กๆคะ เด็กๆเคยเห็นรุ้งกินน้ำไหมคะ และรุ้งกินน้ำเกิดขึ้นเมื่อไหร่ เกิดที่ไหน และมีลักษณะอย่างไรบ้างคะเด็กๆ และคุณครูก็อยากจะถามเด็กๆว่า เด็กๆคิดว่ารุ้งกินน้ำมีทั้งหมดกี่สี และรุ้งกินน้ำเกิดขึ้นได้อย่างไร เด็กๆอยากทราบไหมคะ ถ้าอยากทราบ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปค้นหาคำตอบกันเลยนะคะว่ารุ้งกินน้ำเกิดขึ้นได้อย่างไร พร้อมแล้วเราไปฟังกันเลยค่ะ
การเกิดรุ้งและสีของรุ้ง หลังฝนตกเคยสังเกตกันไหมคะ ว่าทำไมรุ้งกินน้ำถึงเกิดขึ้นหลังฝนตกนะ เราไปหาคำตอบด้วยกันดีกว่าค่ะ รุ้งกินน้ำนะคะ เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เกิดขึ้น จากแสงอาทิตย์ส่องไปกระทบละอองน้ำในอากาศทำให้เกิดการกระจายของแสงขาวจากดวงอาทิตย์ค่ะ เป็นแสงสีต่างๆ เจ็ดสี ซึ่งได้แก่ ม่วง คราม น้ำเงิน เขียว เหลือง แสด และแดงค่ะ ซึ่งก็คือสเปกตรัมของแสงขาวค่ะ สีทั้งเจ็ดสีนั้นนะคะ จะมีบางสีที่ดูกลมกลืนกันค่ะ จึงทำให้มองไม่เห็นครบทั้งเจ็ดสีนั่นเองค่ะ โดยปกติแล้วนะคะ รุ้งกินน้ำมักจะเกิดขึ้นหลังเวลาฝนตกใหม่ เพราะในอากาศขณะนั้นมีละอองน้ำอยู่มาก เมื่อแสงอาทิตย์ส่องผ่านละอองน้ำเหล่านั้น จะทำให้เกิดการหักเหของแสง และจะทำให้เกิดรุ้งกินน้ำค่ะ และรุ้งกินน้ำมักจะเกิดในทิศทางตรงกันข้ามกับดวงอาทิตย์เสมอ หลังจากที่ได้อธิบายนะคะ ให้รู้จักรุ้งกินน้ำกันแบบคร่าวๆไปแล้ว คราวนี้เราจะมาดูภาพตัวอย่างของการเกิดรุ้งแบบละเอียดกันค่ะ เมื่อเวลาหลังฝนตกนะคะ ที่อากาศจะมีละอองน้ำอยู่มาก และเมื่อแสงแดดหรือแสงขาวจากดวงอาทิตย์ ได้สาดส่องเข้าไปกระทบละอองน้ำเหล่านั้น ซึ่งละอองน้ำเหล่านั้นก็คือหยดน้ำเล็กๆ ที่มีคุณสมบัติคล้ายๆกับปริซึมนั่นเองค่ะ เมื่อแสงอาทิตย์ส่องไปกระทบผิวด้านหน้าของละอองน้ำ ก็จะเกิดการหักเหเข้าสู่ภายในละอองน้ำค่ะ เมื่อแสงเคลื่อนที่ไปกระทบผิวด้านหลังของละอองน้ำ ก็จะเกิดการสะท้อนกลับไปยังผิวด้านหน้าของละอองน้ำอีกครั้ง ทำให้เรามองเห็นสีแต่ละสีอย่างชัดเจน เช่นเดียวกันกับการนำปริซึมไปขวางทางของลำแสงนั่นเองค่ะ รุ้งกินน้ำที่เกิดขึ้นนะคะ จะมีลักษณะโค้ง เพราะมาจากหยดน้ำที่ทำให้เกิดรุ้งนั้นมีลักษณะกลมค่ะ และเมื่อเรามองดูรุ้งกินน้ำเวลาอยู่บนพื้นดิน เราจะเห็นเพียงครึ่งวงกลมเท่านั้น แต่หากว่าเราอยู่บนที่สูง เช่นยอดเขา เราจะเห็นรุ้งกินน้ำเป็นวงกลมค่ะ เคยสังเกตไหมคะ ว่าในบางครั้งเราจะเห็นรุ้งกินน้ำสองตัวในเวลาเดียวกัน ซึ่งรุ้งกินน้ำอีกตัวจะอยู่สูงขึ้นไปจากตัวแรก ซึ่งตัวที่อยู่สูงนี้จะมีสีที่มากกว่าตัวที่อยู่ข้างล่างเสมอ เราสามารถแบ่งประเภทของรุ้งได้ตามนี้ค่ะ ประเภทของรุ้ง รุ้งปฐมภูมินะคะ จะประกอบด้วย ม่วง คราม น้ำเงิน เขียว เหลือง แสด และแดงค่ะ โดยสีม่วงจะอยู่ชั้นล่างสุด และสีแดงจะอยู่ชั้นบนสุดค่ะ ส่วนรุ้งทุติยภูมินะคะ จะมีสีเช่นเดียวกันค่ะ แต่จะเรียงลำดับในทิศตรงกันข้าม โดยสีแดงนะคะ จะอยู่ชั้นล่างสุด และสีม่วงจะอยู่ชั้นบนสุดค่ะ นอกจากนี้สามารถพบเห็นรุ้งกินน้ำใกล้กับน้ำตกหรือน้ำพุ หรืออาจจะสร้างขึ้นเองโดยใช้สายยางรดน้ำพ่นน้ำให้เป็นฝอย และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมหันหลังให้ดวงอาทิตย์ด้วยนะคะ เพราะว่าเราจะมองเห็นรุ้งได้ในทิศทางตรงกันข้ามกับดวงอาทิตย์เสมอค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ วันนี้รู้จักการเกิดรุ้งและสีของรุ้งไปกันมากมาย สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ หลังจากที่เด็กๆได้ดูคลิปวิดีโอการเกิดรุ้งกินน้ำไปแล้ว คุณครูก็จะมาสรุปเพิ่มเติมให้เด็กๆได้รู้ด้วยนะคะว่า รุ้งกินน้ำเกิดขึ้นได้อย่างไร รุ้งกินน้ำเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินะคะเด็กๆที่เกิดขึ้นหลังจากฝนตก โดยเกิดจากแสงแดดส่องผ่านละอองน้ำในอากาศ ทำให้แสงสีต่างๆเกิดการหักเหขึ้นจึงเห็นแถบสีต่างๆบนท้องฟ้า ที่เด็กๆเห็นน่ะก็จะมีทั้งหมดเจ็ดสีใช่ไหมคะมีสีอะไรบ้างนะเด็กๆจำได้ไหมคะ อ่าสีที่หนึ่งก็คือสี ม่วง คราม น้ำเงิน เขียว เหลือง แสด แดงเห็นไหมคะตอนนี้เด็กๆคงหายสงสัยกันแล้วใช่ไหมคะว่ารุ้งกินน้ำเกิดขึ้นได้อย่างไรและมีทั้งหมดกี่สีเด็กๆจำให้ได้ด้วยนะคะว่ารุ้งกินน้ำน่ะมีสีอะไรบ้าง กิจกรรมกลุ่มใหญ่ของเราวันนี้ก็ได้จบลงไปแล้วนะคะเด็กๆแล้วพบกับกิจกรรมต่อไปเลยค่ะ พบกับคำศัพท์ภาษาอังกฤษวันนี้กันนะคะเด็กๆ คำศัพท์ภาษาอังกฤษวันนี้คือคำว่า rainbow เด็กๆลองออกเสียงพร้อมกันสิคะ rainbow อีกครั้งหนึ่งนะคะ rainbow rainbow มีตัวอักษรอะไรบ้าง สะกดพร้อมกันเลยค่ะ R A I N B O W rainbow rainbow ก็คือ รุ้งนะคะเด็กๆ พบกับกิจกรรมสร้างสรรค์ค่ะเด็กๆ กิจกรรมสร้างสรรค์วันนี้ คุณครูจะให้เด็กๆระบายสีภาพสายรุ้งให้สวยงามนะคะ เด็กๆจำกันได้ไหมคะว่าสายรุ้งมีทั้งหมดกี่สีนะ เจ็ดสีใช่ไหมคะ หนึ่งสีอะไรเด็กๆจะต้องใช้สีให้ถูกด้วยนะคะ หนึ่งก็คือสีม่วง คราม น้ำเงิน เขียว เหลือง แสด แดง ใช้สีให้ถูกด้วยนะคะเด็กๆ อุปกรณ์ของเราก็จะมี ใบงาน ดินสอ ยางลบ สี อ่า พร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเด็กๆลงมือทำเลยนะคะ ให้สายรุ้งของตัวเองให้สวยๆไปเลยนะคะ และเมื่อเสร็จแล้วอย่าลืมตั้งชื่อผลงานของเด็กๆด้วยนะคะ แล้วก็ไปเล่าให้เพื่อน หรือว่าคนข้างๆของตัวเองฟังด้วยนะคะว่าสายรุ้งน่ะที่เด็กๆทำน่ะมีทั้งหมดกี่สี และกิจกรรมสร้างสรรค์ก็จบลงไปแล้ว แล้วพบกับคลิปต่อไปกันเลยนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ